สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะเราก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดตัวละครใหม่กันนะครับผม ก็ได้ยินเสียงล่ำลือมาตามลุ่มแม่น้ำนะครับว่า มันดีมากนะครับว่าถ้าเอาไปเล่นกับอาร์เกลอนอะไรพวกนี้นะฮะผมเพราะงั้นเนี่ย ในเมื่อเราเห็นแล้วว่ามันดีนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องมีเอาไว้ในครอบครองนะครับผมตอนนี้ก็ ดูก่อนสิ จำไม่ได้แล้วว่า ประวัติเรามันเป็นยังไงวะ ที่แน่ๆคือไฟไฟอ่ะเพิ่งเปิดมาได้แน่ๆนี่ไงไฟไฟแล้วก็ยังไม่ได้เปิดอีกเลยนะ เพิ่งเปิดมาแค่สิบ อันนี้มียี่สิบใช่ไหมเพราะงั้นอ่ะการันตีแน่ๆแต่การันตีก็ไม่แน่ว่าแม่งจะออกหรือเปล่าด้วยนะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยมา คนที่ดูคลิปนี้นะฮะก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันกับผมแล้วกันว่าผมจะได้ไหม อ้าวมาถึงก็จัดเลยเหรออย่าบอกนะว่าคลิปมันจะสั้นนะ เอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยถ้างั้นเนี่ยคลิปนาทีเดียวจบเลยนะมันเล่นไป ยังไง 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 ยังไงอย่าให้กูลุ้นอย่าให้กูลุ้นมากดิ อย่าให้กูลุ้นมากดิ มาแล้วโอ้โห มึง คลิปโคตรสั้นกูเอาไปลงช็อตเลยดีกว่าจังหวะเนี้ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวันนี้ทำไมมันดวงดีขนาดนั้นวะเนี่ย โอ้โห ได้น้อง โอ้ยโชคดีแท้ได้น้องกุ้ยมาด้วย อ้าวโอเคครับผมคลิปนี้จบเลย อืม อะไรมันจะดวงดีสมพงษ์ขนาดนั้นอยากให้กลับไปเล่นอาการอนขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นน้องไฟไฟอยู่นะฮะแล้วก็เราก็จัดทีมน้องไฟไฟไว้โอเคครับผมก็นั่นแหละฮะอันนี้ไปลงคลิป short แม่งเลยก็อย่ายังไงก็ฝากช่องของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่อง ซี เอ Story กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับกูได้แล้วพอเลิก